โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าของ thAko Cosmetic ทุกคนนะคะ ห่างหายกันไปนานค่ะ หลังจากที่มีเป็นคลิปแรกนะคะ เป็นคลิปวิดีโอแนะนำสินค้าตัวแรกของเราก็คือครีมน้ำมันม้าทองคำมา ยู เอ็กซ์ นะคะ ตอนนี้ก็คือยอดขายดีมากค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีอีกหนึ่งตัวที่ที่ดาวอยากมาแนะนำนะคะ เพราะว่าหลายๆคนจะสงสัยแล้วก็สอบถามกันมามากว่า ตัวครีมก้อนเมฆนะคะ กับตัวน้ำมันม้าเนี่ยต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำแล้วก็มาสาธิตสินค้าให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น Mei-Klout ครีมนะคะ หรือว่าบ้านเราเรียกว่าครีมก้อนเมฆนะคะสำหรับ ตัว Mei-Klout เนี่ย Mei-Klout ซีรีส์สีเขียวเนี่ยของเราเนี่ย จะมีทั้งหมดอยู่สามตัวนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวเป็นแพ็กเกจสีเขียวอย่างเงี้ยจะเน้นเรื่อง whitening กับริ้วรอยนะคะ ของเราจะมีทั้งหมดสามตัวก็คือมีตัวนี้จะเป็น Mei-Klout ครีมนะคะ อันนี้คือ Mei-Klout ครีมนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัว Mei-Klout เซรั่มนะคะ อันนี้จะเป็น Mei-Klout เซรั่ม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Mei-Klout ซี ซีครีมนะคะ ตัวนี้ก็ขายดีมาก ใช้ดีจริงๆ ตัวนี้เป็นเป็น ซี ซี ครีมที่แตกต่างกับ ซี ซี ทั่วๆไป เพราะว่าเป็น ซี ซี แคปซูลนะคะ เป็นเป็นเม็ดแคปซูลที่แตกเนื้อสีสามารถใช้ได้กับทุกสภาพสีผิวนะคะ คือปกติ ซี ซี ก็จะมีพวกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม แต่ว่าของเราอันเนี้ยก็คือจะเป็นสีเดียวเลย แต่ว่ามันสามารถปรับให้ใช้ได้กับทุกสภาพสีผิวนะคะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมามาแนะนำตัวนี้นะ อันนี้ น่าสนใจมากสำหรับใครที่แบบเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ คือแบบไม่ชอบแบบแต่งหน้าจัดหรือแบบไม่ชอบหน้าที่มันหนักๆหนาๆ ดาวเดี๋ยววันหลังดาวจะมาแนะนำเป็นตัวนี้ให้นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาแนะนำเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือเป็น Mei-Klout ครีมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ บ้านเราเนี่ยค่ะเรียกว่าครีมก้อนเมฆนะคะ หลายๆคนจะรู้จัก ครีมก้อนเมฆเนี่ยมันทำไมถึงเรียกว่าครีมก้อนเมฆ เพราะว่า ตัวเนื้อครีมค่ะ เนี่ยค่ะ ลองดูเนื้อครีม อันนี้เป็นเนื้อครีมของเรานะคะ คือถ้า หลายๆคนที่ติดตามผลิตภัณฑ์ของเกาหลีเนี่ย ครีมก้อนเมฆเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่เขาจะมีขายอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่ามันจะแตกต่างกัน แพ็กเกจจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ของเราจะเป็นฝาสีทอง จำไว้ว่าของเราเป็นฝาสีทอง และเนื้อครีมของเราเนี่ย ก็จะเนี่ยค่ะ จะฟูนุ่ม น่าใช้มาก จะฟูนุ่มเหมือนเหมือนวิปครีมเลย แล้วก็ กลิ่นเนี่ย กลิ่นจะคล้ายๆกับกลิ่นของมายูครีมนะคะ เพราะว่าในตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของน้ำมันม้าอยู่เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่เยอะเท่ากับตัวน้ำตัวมายูครีม แล้วก็เรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยอาจจะ ได้ไม่เท่าตัวน้ำมันม้า เพราะว่าตัวนี้มันจะเน้นในเรื่องของ whitening แล้วก็ anti wrinkle ซะมากกว่านะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นะคะสำหรับใครที่มีน้ำมันม้าอยู่แล้วเนี่ยดาวแนะนำให้ให้ลงน้ำมันม้าก่อนนะคะ หรือว่าถ้าเป็น step ก็คืออย่างแรกก็คือลงโทนเนอร์ก่อน โทนเนอร์เสร็จแล้วก็ตามด้วย เซรั่มนะคะ เอ่อ essence นะคะ ใครที่มีมา ยู เอ็กซ์ นะคะ มา ยู Essence นะคะ Oil นะคะ ให้ลงมา ยู Essence Oil ก่อน แล้วก็ลงมา ยู ครีมนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ตามด้วยตัว Mei-Klout ครีมตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ คือล่าสุดที่ดาวไปเยี่ยมชมที่โรงงานผลิตอของซองวอนมาเนี่ยดาวได้มีโอกาสได้พบกับเจ้าของบริษัทเลยนะคะ เขาเขาแนะนำว่าตัวนี้เนี่ย ขายดีมากที่เกาหลี แล้วก็ปกติเขาจะขายอยู่ตามร้านขายยานะคะ เขาจะเน้นการตลาดไปในเรื่องของร้านขายยาซะมากกว่า เพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นกึ่งเวชสำอาง เพราะว่าโรงงานของซองวอนเนี่ยความจริงเป็นโรงงานผลิตยามาก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับลายเครื่องสำอางเนี่ยเขาก็มีสินค้าตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะะมีมี Mei-Klout แล้วก็มีมา ยู เอ็กซ์ เนี่ยเป็นเป็นเครื่องสำอางนะคะะเป็นรายแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมา test เนื้อครีมกันนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อครีมจะ นิ่มมาก สำหรับใครที่แบบว่ารุ่นราวคราวเดียวกับดาวเนี้ยจะนึกถึงสโนว์อะค่ะ ครีมสโนว์เนาะ แบบมันจะขาวๆ แล้วคือพอทาเสร็จปุ๊บแล้วคือหน้ามันจะขาวแบบแบบไม่ต้องทาแป้งเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้หลังกันแดดได้ บางคนถามว่า มันคล้ายๆกับ ซี ซี หรอ มันไม่ใช่ ซี ซี เพราะว่ามันปกปิดไม่ได้นะคะ มันปกปิดไม่ได้ แล้วก็ตัวเนี้ยมันคือครีมบำรุงค่ะ ที่มันที่มันสามารถใช้หลังกันแดดได้อะเพราะว่าคือเขาอยากจะให้ให้คนที่ใช้เนี่ยรู้สึกว่ามันขาวแบบแบบแบบธรรมชาติจริงๆ ขาวแบบแบบว่าใสจากข้างในจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเป็นมือดาวนะคะ อันนี้เป็นมือปกติเลยซ้ายขวานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวดาวให้ทานะคะ ทาเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ นะคะ ลองเทสเนื้อครีมดู ตัวเนื้อครีมก็จะค่อนข้างบางเบาอะนะคะ คือไม่ได้หนาอะไรมาก เนี่ยค่ะ จะเริ่มเห็นว่า ตรงนี้กับตรงนี้ <laughs> ใช่ไหมคะ ตรงนาฬิกา นะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูใกล้ๆ คือ ถ้าใครที่ใช้พวก ซี ซี บี บี จะรู้ว่าขาวแบบเคลือบกับขาวแบบธรรมชาติใสๆอ่ะเป็นยังไง ตัวนี้เนี่ยถ้าดูใกล้ๆอ่ะจะดูว่ามันไม่ได้มันไม่มีเนื้อครีมที่มันไปไปอุดตันตามรูขุมขนนะคะ แล้วก็ไปติดตามขนเนี่ยค่ะ เนื้อครีมมันจะซึมเข้าสู่ผิวเลยจริงๆ แล้วก็มันจะทำให้แบบดูขาวแบบเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็ไม่เหนียวเลย แนะนำว่าไม่เหนียวเลย ไม่รู้สึกว่าเหนียวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู เห็นไหมคะ แตกต่างกันมาก เนี่ยดาวไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยก็เนี่ยค่ะ มือเนี่ย ตรงนี้ที่ดาวทาเห็นไหมคะมันก็ยังเป็นข้ออยู่เลยแต่เนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงนี้ก็ยังแตกต่างกันแล้วแล้วก็อันนี้คือมือดาวจริงๆ นะคะ เนี่ยคือจะขาวอย่างนี้เลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยบางคนอาจจะถ้าใครที่เคยใช้จะรู้สึกว่าเวลาลงครีมไปปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึก จี๊ดๆหน้านิดนึงนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีส่วนผสมของ เอ เอช เอ นะคะแล้วก็มีพวกกรดผลไม้มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบว่าอาจจะแสบๆหน้านิดนึงแต่ไม่ได้แสบแบบว่า ตกใจนะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะแค่จะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นการ peeling หน้าค่ะเป็นการแบบว่าอ่า เขาเรียกว่า peeling เซลล์ผิวเก่าให้ออกไปแล้วก็เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยได้สร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะคือทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นในระดับหนึ่งแล้วก็ทำให้พวกริ้วรอยกระฝ้าอะไรอย่างเงี้ยจางไวนะคะแต่ว่าดาวแนะนำว่า ถ้าใช้คู่กับตัวมายูครีมเนี่ยมันก็จะเห็นผลยิ่งขึ้นเพราะว่าอย่างคนที่เป็นกระเป็นฝ้าอย่างเงี้ยคือมันต้องการความชุ่มชื้น ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่ามันเหมือนเหมือนดินนะคะที่มันไม่ได้น้ำถ้าเราแบบเติมน้ำให้กับดินอะไรอย่างเงี้ยดินมันก็จะแบบนุ่มชุ่มชื้นแล้วมันก็แบบจะดันเซลล์ผิวเก่าที่อยู่ข้างบนเนี่ยให้หลุดออกไปได้เร็วๆแล้วเราก็บำรุงเพิ่มเติมเป็นตัวตัวครีมตัวเนี้ยแล้วตัวนี้มันก็จะทำให้แบบว่าผิวข้างบนเนี่ยมัน peeling ไปได้เยอะ ออกมันจะ peeling ออกไปได้เร็วแล้วก็ทำให้เกิดผิวใหม่แล้วเราก็จะแบบว่าสามารถโชว์ผิวใหม่แล้วผิวของเราก็จะขาวสดใสได้เร็วขึ้นนะคะตัวนี้ เนี่ยค่ะยังขาวอยู่เลย เนี่ยสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบไม่ชอบแต่งหน้าหนาๆวันหนึ่งคุณรู้สึกแบบฉันก็อยากแบบโชว์หน้าใสๆอย่างเงี้ยตัวนี้สามารถใช้ใช้ทาเป็นแบบว่าครีมบำรุงเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวใสได้นะคะ อันนี้ส่วนตัวเองดาวก็ชอบเหมือนกันดาวก็ชอบทาเหมือนกันเพราะดาวรู้สึกว่าเออมันขาวแบบไม่ต้องแต่งหน้าเลยคือบางคนแบบบางคนไม่ชอบแต่งหน้าเยอะๆตัวนี้ก็ช่วยได้ค่ะแล้วมันไม่ได้ทำให้แบบรู้สึกว่าหนักหน้าเลยนะคะโอเคสำหรับใครที่สนใจสนสินค้านะคะหรืออยากเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็สามารถ ติดต่อตามข้อมูลข้างล่างนะคะตามข้อมูลของวิดีโอที่ดาวได้ขึ้นให้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่เป็นลูกค้าของ thAko Cosmetic อยู่แล้วนะคะก็ฝากติดตาม thAko ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราดาวจะพยายามหาสินค้าตัวใหม่เข้ามาแนะนำนะคะแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะคะเอาไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวดาวจะมาแนะนำสินค้าตัวอื่นให้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ